ไม่เฉพาะแต่อุตสาหกรรมการบินไม่เฉพาะแต่สายการบินเท่านั้นแหละครับ หลายกิจการครับก็ต้องเลิกจ้างต้องปิดโรงงานครับลามมาถึงโรงงานผลิตเสื้อชั้นในแบรนด์ดัง นั่นคือชุดชั้นในไทรอัม คุณเอื้อยทราบสโลแกนไทรอัมไหมฮะ
อืมจำไม่ค่อยได้แล้วค่ะ
ไทรอัมมีหลายซีรีส์
เออ
แต่ภาพรวมของไทรอัมเขาบอกว่าไทรอัมเราไม่ได้สร้างผู้หญิงในอุดมคติแต่เราสร้างผู้หญิงที่น่าค้นหา
ค่ะ อืม
สโลแกนดีนะแต่ว่าที่สุดครับ
ค่ะ
ที่หน้าโรงงานเสื้อชั้นในและชุดว่ายน้ำยี่ห้อดังไทรอัมในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ปรากฏว่าพนักงานร้องไห้ตื่นตระหนกตกอกตกใจ เนื่องจากว่าจะไปทำงานดีๆเนี่ยนะครับ หน้าโรงงาน ติดประกาศเลิกจ้างครับ พนักงานกว่าแปดร้อยชีวิตตกงานอย่างไม่ทันได้เตรียมตัวเตรียมใจ ก่อนหน้านี้โรงงานไทรอัมในพื้นที่นครสวรรค์ก็ได้ปลดคนงานมาก่อนหน้านี้กว่า สองพัน คน เนื่องจากไทรอัมเนี่ยประสบปัญหาอย่างหนัก จนกระทั่งมาเกิดปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้โรงงานมีการสั่งปิดตัวชั่วคราวนานกว่า สาม เดือน และวันนี้เป็นวันกำหนดให้พนักงานกลับมาทำงานเป็นวันแรก แต่สุดท้ายก็มีการติดป้ายประกาศพร้อมรายชื่อพนักงานอีกกว่าแปดร้อยชีวิตต้องถูกเลิกจ้างอย่างกระทันหัน นึกสภาพคนไปดูชื่อคุณด้วย
ค่ะ
ลุ้นและภาวนาไม่อยากให้มีชื่อเรานะฮะ
อืม ไม่เหมือนดูผลสอบใช่ไหมคะ ที่อยากมีชื่อเรา
อ่าอันนี้ไม่อยากมี
เออ อันนี้ไม่อยากมีค่ะ
แล้วโรงงานและบริษัทก็ไม่ได้แจ้งอะไรนะครับ ก็ช็อกกันไปตามๆกันครับ
เช่นเดียวกับเพจแรงงานเพื่อสังคมนะคะ ก็เจอแบบนี้ก็ถือว่าช็อกเลย เพราะว่าตื่นมาทำงาน แต่ปรากฏว่าเจอปิดรั้วโรงงานชุดชั้นในเนี่ยแหละค่ะ ที่ปิดกิจการ แปดร้อย ชีวิตเนี่ยเรียกว่าต้องเคว้งคว้างแล้วก็ต้องคิดกันต่อแล้วว่าจะต้องทำอะไรอะนะคะ เพราะว่าเพจแรงงานเพื่อสังคมเนี่ยเขาโพสต์ภาพแรงงานจำนวนมากเนี่ยมาเรียกว่าออกันนะคะ อยู่หน้าโรงงานผลิตชุดชั้นในยี่ห้อดัง ที่มีการระบุว่าประกาศเลิกจ้าง ที่นครสวรรค์ครบกำหนดที่นายจ้างเนี่ยเขาใช้สิทธิ์ปิดกิจการชั่วคราวแล้วลูกจ้างก็มีหน้าที่ในการเดินทางไปทำงาน แต่ปรากฏว่าวันนี้ไปทำงาน แต่ก็ไม่ได้ทำงาน พอลูกจ้างไปถึงบริษัทนี้ค่ะ ก็ไปดูรายชื่อกันไปยืนออรวมตัวกันแบบนี้ ประตูรั้วโรงงานก็ปิด แล้วก็มีใบปิดประกาศแบบที่เราไม่คาดคิดมาก่อน บอกเลิกจ้างลูกจ้างกว่า แปดร้อย คนนะคะ แปดร้อย คน ส่วนลูกจ้างที่ยังไม่ถูกเลิกจ้างเขาก็จะมีเอกสารหนังสือแจ้งการปิดกิจการชั่วคราวต่อเนื่องไปอีกแบบไม่มีกำหนด โดยไม่มีรายละเอียดว่าจะจ่ายค่าจ้างให้หรือไม่ ในวันที่ลูกจ้างหยุดงานอยู่กับบ้าน คือคนที่มีรายชื่อเนี่ยก็คือเลิกจ้างแล้วนะ ไม่มีความหวังแล้วก็คืองดไปเลย ส่วนคนที่ไม่มีรายชื่อเนี่ยจะได้รับเอกสาร แต่ความหวังก็อยู่ที่ว่าคือบริษัทปิดไปแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ค่าจ้างหรือเปล่า คือความหวังก็เท่าๆกันนะนะคะ ก็ถือว่าเป็นผลกระทบทางเศรษฐกิจกันต่อเนื่องเลย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ